แล้วจุดพีคของดวงนี้คืออะไร คือเขาได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยอาหารคือได้รับเป็นประจำอยู่แล้ว แต่จุดพีคที่ปิมรู้สึกเฮ้ยขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังอิจฉาเลยนั่นก็คือแบบได้รับกระเป๋าหลุยส์วิตตองแบรนด์เนมอะสองสามไม่สองสามหมื่นนะ5-6 หมื่นอะกระเป๋าผู้ชายแบรนด์เนมมันแพงนะคะ แล้วก็เข็มขัดหลุยส์วิตตองรองเท้ากุชชี่20,000กว่าอย่างเงี้ยค่ะ คือแบรนด์เนมทั้งตัวนะ แววๆมาว่าช่วยผ่อนรถด้วยนะคะ บางเดือน ดีไหมคะน่าอิจฉาไหมคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าทำไมดวงคนนี้นะคะเขาถึงโชคดีในเรื่องผู้หญิง มีผู้หญิงช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือเรียกว่านารีอุปถัมภ์ค่ะ ดวงนี้ได้ปทุมเกณฑ์ค่ะปทุมแปลว่าดอกบัวค่ะ คนที่ได้ปทุมเกณฑ์จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักอยู่ใกล้ใครเขาก็จะเมตตากรุณาค่ะ เขาจะได้เกณฑ์ตามโครงกรโหราศาสตร์ตามวรรคแรกนี้ค่ะ อันหนึ่งจันทร์เป็น 11 แท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามเจริญยิ่งยศแฮ หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพง ตามโครงกรหลักปทุมเกณฑ์นะคะ เขาเอ่ยถึงดาวอยู่ 3 ดวงค่ะ นั่นคือดาวจันทร์ ดาวพฤหัสและดาวศุกร์ค่ะ แต่วันนี้ปิมพูดถึงเรื่องนารีอุปถัมภ์นะคะ ปิมจึงขอพูดแค่ดาวจันทร์ค่ะ ทำไมดาวจันทร์ต้องเป็น 11 แก่ลักษณ์คะ 11 คือเรือนลาภะค่ะ ลาภะคือการได้อะไรมาง่ายๆ ความสมหวัง ความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาแบบไม่คาดคิดนั่นเองค่ะ